สวัสดีตอนเช้าๆค่ะพี่น้องเอ้ยแล้วเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะมื้อนี้เป็นมื้อดีเด้อค่ะเด้อวันนี้วันที่หนึ่งธันวาค่ะพี่น้อง วันที่หนึ่งธันวาอ่า วันที่หนึ่งธันวาพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ มื้อคืนนี่เจ๊ตู่ก็ได้ จุดธูปขอปู่เพิ่นอีก แต่ว่าปู่เพิ่นก็ย้ำให้โตเก่าเนาะค่ะเนาะ ปู่เวทตามียายเงินนะ แม่ธรณีปู่องค์ปู่พญานาคเจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่เพิ่นก็ย้ำให้โตเก่าคือเก่าเนาะพี่น้อง พี่น้องก็สิว่าโอ้ยเจ๊ตู่ก็ซะแม่นเฮ็ดแต่คลิปเก่าๆเนาะพะนะ ก็สิว่ากันอยู่เด้เนาะพี่น้อง แต่ว่า ก็จักสิให้เฮ็ดจั่งใดในเมื่อตัวเลขเฮ็ดคลิปใหม่อยู่แต่ว่าตัวเลขมันเป็นเลขโตเก่าแม่พี่น้องโอ้ยเลขกันบ่เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งก็อยากย้ำให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่า ตัวเลขแนวทางมันก็เป็นเลขโตเก่าคือเก่าก็ซื้อมาสิประหยัดต้นทุนแท้ซั่นเด้ อ่ะ มื้อวันพระมื้อนั่นไหว้เพิ่นเนาะไหว้ปู่เนาะไหว้ปู่กล้วยปู่ออก เลขธูปเลขธูปได้หนึ่งแปด เลขธูปได้หนึ่งแปดนะตัวกลางบ่มีเจ๊ตู่ก็เลยเอาศูนย์ใส่ก็เลยเป็นหนึ่งศูนย์แปดเนาะค่ะเนาะอ่ะ วันนี้ตัดออกอะเด่นที่สุดก็คือสิบแปด แปดสิบเอ็ดแม่นบ่ค่ะสำหรับเลขธูปมื้อไหว้ ตื่นยามมื้อเช้ามาเจ๊ตู่ก็เลยไปล่าหมักอันล่ากล้วยล่าผลไม้ ไปล่ากล้วยลงมาปู่เพิ่นว่าเพิ่นอยากสันข้าวกับกล้วยแม่นบ่ล่ะจ้ะ ข้าวเหนียวกับกล้วยกับน้ำเย็นๆแม่นบ่ค่ะเพิ่นเข้าฝันอ่ะเจ๊ตู่ก็เลยไปเอา ไปให้เพิ่นสันแล้วแล้วบัดที่นี่ ก็เลย ไปลากกล้วยลงมาที่แรก เรื่องของเรื่อง ไปลากกล้วยลงมาลากกล้วยลงมาปุ๊บ เจ๊ตู่ก็เลยเห็นเลขอยู่หวีกล้วย เห็นเลขอยู่หวีกล้วยหนึ่งห้าแปดแม่นว่าค่ะ มันก็เป็น มันก็เป็นหนึ่งแปดแปดหนึ่งคือเก่าแม่นบ่ตอนที่แรกเนาะอันนี้เว้า อันนี้เว้าเท่าความคลิปเก่าๆที่ว่า พาพี่น้อง เอฟ ซี เฮ็ดไอ้อันเฮ็ดไอ้อัน อันอันไหว้ปู่จ้าเว้าสู่กันฟังเนาะอันไล่เลี่ยงมาเป็นหยังคือลงตะเลขตัวนี้แท้ บาดนี้มื้อวานนี้เจ๊ตู่ก็เลยมาจุดธูปนำตากับยายเพิ่นว่าย้ำให้ลูกแน่เด้อพ่อเอ้ยแม่เอ้ย ย้ำรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้ลูกแน่ลูกสิ ลูกเสียน เอาพ่อให้ได้บวงสรวงว่าซั่นว่าเจ๊ตู่ก็เลยบนเพิ่นไว้ว่าถ้าเกิดเลขออกชุดนี้นี่สิสิจัดงานบวงสรวงให้ตามกำลังศรัทธา พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นผู้เพิ่นได้นำเพิ่นอาจสิซอยนำเจ๊ตู่ก็สิ ก็สิขอซื้อมื้อนี้คันพ่อบ่ให้ลูกลูกก็จักสิไปเฮ็ดจั่งใดเนาะจักสิเอาเงินมาแต่ทางใดมาจัดงานแม่นบ่ล่ะพี่น้องคะอ่ะ บัดนี้เจ๊ตู่ก็เลยสิขอบนพ่อเพิ่นนี่ล่ะขอบนให้ออกเลขชุดนี้เด้อพ่อเด้อนี่ ให้ออกเลขชุดนี้ล่ะนี่ ขอเป็นชุดนี้แหละนี่ ขอเป็นชุดนี้ล่ะชุดลูกบนไว้นี่ล่ะ อืมออก ตัดเลนน้ำแล้วก็ไปกลับพร้อมเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิว่าโอ้ยซื้อเลขบ่กลับตับแตกเพิ่นสิว่าอีกเด้ นี่ล่ะค่ะขอบนให้ออก ไอ้หนึ่ง ห้าแปดค่ะแต่ว่าจุดธูปเมื่อคืนนี้จุดธูปเมื่อคืนนี้ได้ห้าแปดหนึ่งเนาะ จุดธูปเมื่อคืนได้ห้าแปดหนึ่ง แต่ว่านี่เจตูสิบนให้ออกหนึ่งห้าแปด แต่กับโอ้ยอย่าถิ่มเด้อสิบแปดแปดสิบเอ็ดก็ได้พี่น้องอ่ะแปดห้าห้าแปด หาหนึ่งหนึ่งห้าเลขสามเม็ดเจตูสิซื้ออยู่ซ้ำนี่ล่ะกับสิซื้อเลขอันสามสามแปดไว้น้ำแน่อยู่ดอก สามแปดกับ เจ็ดห้าซ้ำนี่ล่ะที่เจตูสิซื้อเด้อพี่น้องเด้อกับเจ็ดแปดบ่รู้ว่าสิซื้อได้บ่เพราะว่า เลขชุดนี้เจตูตามมาแต่ใดเท่าใดอันนี้บ้านเลขที่พ่อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อบ้านเลขที่ตากับยายอืม บ้านเลขที่อันนี้บ้านเลขที่ นะแล้วแต่พี่น้องสิพิจารณาจ้ะ แต่ว่าเจตูบนมือนี้เจตูบนขอให้ออก หนึ่งห้าแปดหรือเพิ่นสิให้มาห้าแปดหนึ่งก็บ่ฮู้จักอันนี้เฮาก็ พิจารณาหรือเพิ่นสิให้มาหนึ่ง แปดห้าเฮาก็บ่ฮู้จักเนาะพี่น้องเนาะ เอาเว้าง่ายๆก็คือกลับมันหกประตูไปเลยกลับหกประตูไปเลย ขอขอสองมือสามมือได้โตเดียวกัน อยู่หน่วยกล้วยก็ได้โตแปดหนึ่ง เลขธูปก็ยังมาได้แปดหนึ่งคือเก่าจุดมือนี่อีกก็ได้แปดหนึ่งอีกคือเก่าอันนี้เจตูก็เว้าให้พิจารณาเพราะว่ามันเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้องคะ ให้พี่น้อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนพิจารณาเอาเพราะว่า เฮ็ดคลิปให้เบิ่งพันสิว่าโอ้ยย้ำแต่โตเก่าแท้เนาะ ก็ย้ำแต่โตเก่าแล้วพี่น้องในเมื่อเว้าเว้าก็เว้าซะเนาะ มันก็ได้แต่โตนี้แม่นบ่ล่ะสำหรับตัวเลขเจตูขึ้นให้เด้อพี่น้องเด้อขึ้นเทิงเลขธูปขึ้นเทิงเลขเจตูคิดว่ามันสิออกเนาะ งวดนี้ขอให้มาเทิงบนเทิงล่างเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้ขอให้มาทั้งบนทั้งล่างขอให้ได้จัดงานพิธีบวงสรวงให้องค์ปู่เพิ่น อ่าคันบ่ได้จัดรอบนี้นี่ตกเข้าปีที่สองแล้วเด้นี่พอเพราะว่าปีแรกนั่นเฮ็ดอยู่ปีแรก อาจารย์โอมาเฮ็ดให้มาจัดให้ แต่ว่าปีนี้นี่คันบ่ได้เฮ็ดปีนี้นี่คือตกเข้าไปปีที่สองเพราะว่าบวงสรวงเราต้องบวงสรวงให้ครบสามปีค่ะพี่น้อง เฮาต้องบวงสรวงให้ครบสามปีมันจังสิฮุงเฮืองเหลืองเหลื่อมเนาะแต่ว่าเจตู่ย้ายเข้ามาอยู่นี่เจตู่ยังบ่ทันได้เฮ็ดเพราะว่าย้ายองค์พ่อเพิ่นเข้ามาเพราะว่าช่วงนั้นมันก็คุกคักค่ะพี่น้องคุกคักหลายอย่างหลายแนวเทิง สถานที่มันบ่เหมาะแม่นบ่ค่ะตอนนั้น ตอนที่ว่าปู่เพิ่นมาอยู่นำใหม่ๆแม่นบ่อ่าพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านก็สิเห็นอยู่ดอก แต่ว่าบัดที่นี่เจ๊ตู่คิดว่าสถานที่เหมาะแล้วล่ะพี่น้อง อ่าผู้ใดว่าสถานที่เหมาะมื้อนี้ผู้ใดว่าสถานที่หม่องนี้เป็นถุงเงินถุงทองพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์อ่าพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาให้เจ๊ตู่แน่เด้อค่ะ อ่า ได้ยินองค์พ่อเพิ่นว่าร่างพ่อเพิ่นว่าร่างร่างพ่อเวทนะร่างปู่เวทนะ อ่าเพิ่นบอกว่าอันสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ ไอ ห่อเงินห่อทองเพิ่นว่าเพิ่นมาเบิ่งให้เนาะพี่น้องอ่ะแต่ว่าคันได้จัดงานบวงสรวงอีหลีเจ๊ตู่ก็สิ ได้ อัญเชิญเพิ่นมาอยู่นั่นล่ะแต่ว่าก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิมาได้บ่ได้เนาะอันนี้เฮาก็ ความเฮาอยากให้เพิ่นมาแต่เฮาก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิมาได้บ่จังซี่นะนั่นล่ะเอาสำหรับตัวเลขเว้าหลายยายห่างพี่น้องอ่ะสำหรับตัวเลขเว้าหลายมันสิยายห่าง ให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะอืมแต่ว่าเจ๊ตู่ก็สิขึ้นให้คือเก่านั่นล่ะนี่ บนให้ออกพี่น้องอย่าลืมกลับหกประตูเด้อห้าหนึ่งแปด ห้าแปดหนึ่ง หรือว่า หนึ่งห้าแปดอันนี้อย่าลืมกลับหกประตู วงกลมไปที่แปดศูนย์เออแปดหนึ่งหนึ่งแปดมึงดูปากไปแปดศูนย์พุ่นอ่ะ ปู่องค์ดำเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินข้าวกับกล้วย เจ๊ตู่ก็เลยแก้อันนั้นเพิ่น ห้วยถ้าเกิดออกเลขชุดนี้นี่กล้วยเป็นเขี้ยพุ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะเขาเป็นกองพุ่นแล้วเขาไหม้เนาะค่ะเนาะเขาไหม้เขา เป็นกองพุ่นแล้วสิเอามาให้ปู่เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ เออ เลี้ยงซ้ำสิกินกล้วยสิกินหลายปานใดแม่นบ่พี่น้อง กินข้าวกับกล้วยหวานๆคือสิแซ่บเพิ่นว่าเนาะเอานี่คือความ เข้าเจ้าผู้เพิ่นฝันเพิ่นเว้ามาแม่นบ่ค่ะน้ำเย็นๆเด้อเพิ่นว่า อืมเดี๋ยวเจ๊ตู่ก็สิจัดให้ถ้าเกิดเลขออก รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ หนึ่ง ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ออกมา หนึ่งห้าแปดตรงๆนี่ ออกมาหนึ่งห้าแปดนี่โตที่ลูกบนไว้นี่ ลูกบนไว้นี่ขอให้ออกมาหนึ่งห้าแปด ลูกบนตัวนี้ตัวบนเลยวันเถาะแต่ว่ามันก็ตัวเดียวกันนั่นล่ะกับห้าแปดหนึ่ง แต่เจ๊ตู่สิบนขอให้มาหนึ่งห้าแปดความหมายนะอยากได้ตัวนั้นเพราะว่าตัวนั้นน่ะ ตัวนั้นน่ะมันออกคลิปไปหลายเจ้าทั้งช่องใหญ่เพราะว่าออกไปแต่โดนแล้วออกไปได้เป็น อาทิตย์แล้วออกไปให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งพี่น้องเพิ่นจังสิได้หลายจังสินะผู้เพิ่นซื้อสามโตเนาะค่ะเนาะอืมแต่ว่าขันมาขันมาอันขันมาห้า แปดหนึ่งนี่ก็คือสิได้หน่อยอ่าพี่น้อง แต่ว่าเจ๊ตู่บอกเลยว่าเลขมื้อนี้นะเจ๊ตู่มั่นใจที่สุดคือหนึ่งแปดแปดหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เจ๊ตู่มั่นใจที่สุดคือหนึ่งแปดแปดหนึ่งค่ะ อ่าสำหรับห้าแปดแปดห้านี่เจ๊ตู่ก็สิซื้อไว้คือเก่ากับหนึ่งห้าห้าหนึ่งค่ะ แล้วกันเพราะว่ามื้อนี้เจ๊ตู่จุดธูปขอแล้วมื้อนี้คือว่าขอซื้อเองเด้อพอเด้อเพราะว่าคันลูกบ่ซื้อเองนี่บ่ได้บวงสรวงแท้ เลขนี่เข้าทุกงวด แตกทุกงวด แตกตลอดแตกฮอดฮานอยฮอดลาวฮอดไทยรัฐบาลไทยก็แตก แต่บ่มีเงินจัดงานบวงสรวง แต่บ่มีเงินทำนั่นอันนี้ เพราะว่าเวลาเจ้าของซื้อยามใดมันหลุดก็เลยย่านย่านก็เลยตื่นตื่นย่านพี่น้องเพิ่นเสียเงินนำบัดนี้รอบนี้นี่คือเจ๊ตู่สิขอเลยขออนุญาตมาดค่ำมืองวดนี่ เนี่ยมื้อนี้ละ บ่ายสามโมงนี่ละอ่ารัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งธันวานี่ลูกสิขอจัดเลย หนึ่งห้าแปด แล้วก็สิตัดเล่นหนึ่งห้าห้าหนึ่ง ห้าแปดแปดห้า เด่นเด่นก็สิแปดหนึ่งหนึ่งแปด แล้วก็สิขอตัดเล่นไอ้ เจ็ดห้าห้าเจ็ดสามแปดแปดสาม เจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ดจ้ะพี่น้องคะเจ๊ตู่สิขอเล่นซ้ำนี่แต่ว่าถ้าเด่นเด่นที่สุดซุ่มนั่นก็คือเป็นตัวรองเด่นเด่นที่สุดนี่เด่นที่สุดนี่ก็คือเลขชุดนี้เลยค่ะนี่ ห้า แปดหนึ่งหรือหนึ่งห้าแปด จัดไว้เลยพี่น้องพันคูณพันจัดไว้พ่อได้บวงสรวงเนาะเอารวยรวยกันสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อขอให้โชคขอให้มันขอให้ปังขอให้ร่ำขอให้รวยมื้อนี้เฮาสิไปเฮ็ดโรงทานกันมื้อนี้ไอติมเพิ่นสิมาบ่ายสามเอ้ยไอติมเพิ่นสิมาสามโมงเช้า บัดนี้ทางยาโซ่ทางนั้นเพิ่นก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วแม่แอมเพิ่นก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วก็คือมีกรอบ เพิ่นก็พากันเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วมื้อวานนี่พากันเฮ็ดโรงทานอ่าไอติมเพิ่นก็สั่งเพิ่นเรียบร้อยเดี๋ยวเพิ่นมาฮอดสามโมงเช้าก็สิได้ไปส่งเพิ่นอยู่วัด วัดบุรพารามเด้อพี่น้องเด้ออำเภอเสลภูมิเนาะค่ะเนาะ อ่าผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลก็อยากแวะมาก็แวะมาได้เพราะว่าเพิ่นเป็นงานมื้อนี้เนาะค่ะเนาะเอารวยๆกันสู่ผู้สู่คนผู้ใดอยากปังผู้ใดอยากรวยขอให้โชคขอให้หมานอย่าลืมห้าแปดแปดห้าเด้อพี่น้องเด้อกับห้าเจ็ดเจ็ดห้านำเนาะค่ะเนาะ หนึ่งแปดแปดหนึ่งเอารวยๆสู่ผู้สู่คนค่ะ